เนาะ
ไปให้งูกิน
หน่อไม้บ่อันน่ะ เอาออกโน่นหน่อไม้ฮะ เอามาใส่
เอาหน่อไม้
เออ เอาออกให้ลาวเนาะ เอาออกให้ลาวเนาะ ดึงออกเลย ถอดออกเลยเฮ้ย ป๊า แต่หน่อไม้งามอีหลีนี่ หน่อไม้หลาย หน่อไม้ไผ่เนาะ เราไปเอาใส่วะ ออกมาสวนพี่น้องเอ้ย ออกมาสวน แต่ว่าปลาในน้ำหลายเลย แต่ว่าตึกปลาก็บ่ได้ดอก เฮาตึกแหบ่ได้ มีแต่เฮาสิใส่เบ็ดเอา แต่ว่าปลาเนี่ย ปลาเก่า มันเป็นปลาเก่า ปลาลาด ปลาเลี้ยงก็มี หากบ่ได้ปล่อยหลายปีแล้วเนาะ สวน นี่ เบิ่งหนองสระนี่พี่น้อง มันน้ำหลาย นี่เด้ นี่ก็หลายนี่ เพราะว่าข้อยสิใส่เบ็ดนี้ เอาหาเหยื่อมาใส่ยายไว้พอได้กินง่าย ออกมาลกผักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าลกผักบุ้ง ฝนตกตลอด สวนนี่ก็ทางขึ้นภูนี่แหละ สวนนี่ ออกจากตัวเมืองหน่อยหนึ่งบ่ไกลปานใด เอาไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หยังกินเนาะ ปลาก็หลายอยู่นี่ ปล่อยมัน ปลาธรรมชาติก็เข้ามา ฝนตกมันก็ออกไปแน่แหละพี่น้อง สวนนี่ก็ได้ ตัวนี้แห้งลึก สระตัวนี้ ลิบหัวพู้นแหละ ประมาณ 2-3 วา พู้นจักว่าได้ เดือน 5 บ่แห้งนะ สระตัวนี้ เดือน 5 บ่แห้งเลย มีแต่ข้อยสิหาเหยื่อแหล้วมาใส่ ติดไว้พอได้ยาม หน่อไม้ก็มีอยู่ หากบ่อยากหน่อไม้เนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้เลี้ยงน้อง หาเหยื่อนี่นะ ใส่เบ็ด เบ็ดก็จักด่างนะ สอง สี่ หก หกด่าง ห้าหกด่างนี่เหลือกินแล้ว ใส่ลองเบิ่ง ยายไว้ลองเบิ่ง เอาเหยื่อขี้กระเดือนบ่เนาะ เหยื่อขี้กระเดือนเท่านั้นแหละขุด เอาหยังใส่ ขี้กระเดือนบ่ ใส่เบ็ดเอาขี้กระเดือนบ่ใส่ ใช่นี่
เบ็ดฮะ
ขี้กระเดือนบ่ใส่
เบ็ดเฮานี่ เจ้าจะเอาไปใส่
เออ ใช่นี่ ขี้กระเดือน ใส่ขี้กระเดือนบ่ ใส่ขี้กระเดือนบ่
มันนี้ถ้าเข้าใส่แล้วเฮาบ่ได้ใส่เถืออะไร
บ่ เออ
11 ด่างพุ่น
เออ ยังเหลือแต่หกนี่ เหลือแต่หกด่างนี่
หาหมู่นี่ ชื่ออยู่ให้ก็ยังมีในเงานั่นนี่
เออ มันบ่ถึกเนาะ
เขาก็ว่าเจ๊นะใช่
เพิ่นหูบ่จักดีปานใดพี่น้อง
เราได้ปลาดุกเงาโตโตโต
หาเบิ่งเบ็ดตื้มอีก ที่กระเดือดกระย่ามยังได้ก็อึดได้ มันอยู่นครเนี่ยนะ อ่ะยายเบ็ดก่อนบัดนี้พี่น้อง ยายเบ็ดก่อน สิได้หรือบ่ได้มาเบิ่งนำกัน มัน เบ็ดก็หกด่างนึงได้ มัน
มันนี่บ่
ใส่ขี้เหยื่อเดือน แต่ก็ปลาดุกกับเหยื่อเดือนนี่มันก็มักอยู่นะพี่น้อง แล้วจะมาหยามบ้างจะถือบ่หรือบ่ถือ พอได้กินง่าย เบ็ดหกด่างนะกะ
เราไม่รู้ งูเลยตาดำชามโต
ด่างสุดท้าย เอาเราจะมายามน้ำเดียว
ตัวเดียวนั่นเลย มนต์มาได้ลูก แต่เติบไปเพิ่งมันมนต์เขากินงานอยู่นั่น มันเงียนขึ้น เฮาเฮ็ดรู้เฮาต้องต่อ มันคือยับไปพุ่นได้ยับมันก็บ่ได้เด้ แต่ถ้าไม่
พยายามมนุษย์บาทเนี่ยมันเป็นอะไรพี่น้อง คือว่าแห่แต่ป่าเขากวนมันนะ เขากวนมันหลายแล้วมันลักมันแห่ แต่เก้ากันตึกเอาก็พอได้กินอยู่ ใส่เบ็ดก็บ่ได้สิได้หยังกินได้กินผักบงเลยบ่มื้อนี้พี่น้อง ป่าบ่กินเบ็ดยันป่ามันลงหลายกว่า คั่วผักบงใส่ไปยังบ่ได้ฮอดป่าซ้ำมื้อ มาแล้วมาแล้ว ได้หยังมาเนาะ ยายนี่ ได้หยังยาย โอ้ทำไม เงาะในรถฮะ รถเพิ่นก็มอดบ่ได้อีกบาดนี้ เอา โอ้ได้มอดอยู่กระแจอยู่กระวิวโห โอ้ ได้กินผักบงแท้มื้อนี้ ปลาบ่กินเบ็ด ปลาลงมาแล้วปลาน่ะ มาลกผักบ่ได้กินผักก็บ่เป็นบ่
กาดมันบ่เอาแล้วค่ะ มาซ่อม
บ่ได้จักโต ปลาออกมาละปลาเนี่ย ไปเมื่อฝนตกนี่ละปลาเนี่ยไปมาละ แล้วละ ได้กินข้าวกับหยังมื้อนี้